สวัสดีนักศึกษานะคะอ่าสำหรับคลิปแรกคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของหน่วยที่หนึ่งก็คือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกระบวนการจัดทำบัญชีนะคะ ในเรื่องนี้ก็จะเป็นการทบทวนความรู้ที่นักศึกษาเรียนมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองเนาะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งคร่าวๆนะคะอ่าคราวนี้เราไปดูกันว่า ความรู้ทั่วไปที่เราต้องเรียนเนี่ยการทำบัญชีของเรามีอะไรบ้างในหัวข้อนี้นะคะ ส่วนประกอบสำคัญในการจัดทำบัญชีหลักๆแล้วเนี่ยนักศึกษาได้ผ่านการทำมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ตัวแรกก็คือเอกสารใบสำคัญต่างๆ หรือเอกสารทางการค้านะคะ ที่จะต้องนำมาจัดทำบัญชีเพื่อเป็นหลักฐานก็จะเป็นพวกใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี ใบสำคัญจ่าย ใบสำคัญรับเนี่ยต่างๆเหล่านี้ก็คือเอกสารที่เราจะต้องนำมาบันทึกบัญชีนะคะ ส่วนข้อที่สองก็จะเป็นสมุดบันทึกรายการขั้นต้น ซึ่งนักศึกษาก็ได้เรียนมาหมดแล้วนะคะ ลูกตั้งแต่สมุดรายวันทั่วไป สมุดรายวันซื้อสินค้า ขายสินค้า สมุดเงินสดรับ สมุดเงินสดจ่าย อันนี้ก็จะเป็นสมุดบันทึกรายการขั้นต้นทั่วๆไปที่กิจการใช้กันนะคะ ส่วนข้อที่สามก็จะเป็นสมุดแยกประเภท สมุดบัญชีแยกประเภทเนี่ยนักศึกษารู้อยู่แล้วว่าจะเป็นการผ่านรายการมาจากสมุดบันทึกรายการขั้นต้น ซึ่งสมุดแยกประเภทก็จะมีทั้งบัญชีแยกประเภททั่วไปและบัญชีย่อยใช่ไหมคะ และตัวสุดท้าย ก็คือการจัดทำรายงานหรืองบการเงินต่างๆ เพื่อที่เราจะได้นำเสนอต่อผู้บริหารหรือว่าผู้ถือหุ้นเจ้าหนี้ ส่วนงานราชการต่างๆที่ต้องทำตามกฎหมายนั่นเองเนี่ยคืองบการเงิน งบการเงินนักศึกษาได้เรียนไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นอ่ะงบกำไรขาดทุน งบแสดงการเปลี่ยนแปลงของส่วนของเจ้าของ งบแสดงฐานะทางการเงิน หรืองบกระแสเงินสดต่างๆเหล่านี้ก็คืองบการเงินนั่นเอง ต่อมาคราวนี้เรามาดูกันว่า ในความรู้ทั่วไปในหัวข้อนี้ที่หนูต้องเรียนมีอะไรบ้างในหน่วยนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องรูปแบบของธุรกิจ สอง ประเภทของส่วนของเจ้าของกิจการ สาม หลักการบันทึกรายการบัญชีตามหลักบัญชีคู่ ก็คือบัญชีเดบิตและเครดิตนั่นแหละที่หนูเคยเรียนแล้ว และสุดท้ายก็คือวงจรบัญชีทั้งหมดที่เราจะต้องเรียนรู้ว่าทำอะไรบ้าง นี่คือสี่หัวข้อที่ต้องเรียนรู้ในคลิปนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รูปแบบของธุรกิจ รูปแบบของธุรกิจเนี่ย จะมีทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกนะคะ คือกิจการเจ้าของคนเดียว บอกอยู่แล้ว ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นกิจการเจ้าของคนเดียว ก็จะต้องมีบุคคลเพียงคนเดียวเท่านั้น ไม่มีการหุ้นกับใคร ซึ่งกิจการประเภทนี้ จะเป็นกิจการขนาดกลางหรือขนาดเล็กนะคะ จะไม่ใหญ่มาก โดยเงินลงทุนเนี่ยก็จะเป็นเพียงเจ้าของคนเดียวเท่านั้น ผลกำไรต่างๆ ขาดทุนเจ้าของคนเดียวเท่านั้นที่รับแต่เพียงผู้เดียวเลย ซึ่งหน้าที่ต่างๆก็เช่นเดียวกันก็จะมีเพียงเจ้าของทำเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นการขายการเก็บเงินการบันทึกบัญชี ก็จะเป็นคนคนเดียว นี่คือกิจการเจ้าของคนเดียว ต่อมาก็จะเป็นกิจการห้างหุ้นส่วน กิจการห้างหุ้นส่วนเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือห้างหุ้นส่วนสามัญและห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ ห้างหุ้นส่วนสามัญคืออะไรก็คือเป็นห้างหุ้นส่วนที่จะรับผิดชอบหนี้สินของห้างเนี่ยไม่จำกัดจำนวนและเป็นห้างหุ้นส่วนที่จะจดทะเบียนก็ได้หรือไม่จดก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นห้างส่วนสามห้างส่วนจำกัดก็จะมีแยกออกมาอีกเป็นจำกัดความรับผิดชอบแล้วก็ไม่จำกัดความรับผิดชอบ ถ้าจำกัดความรับผิดชอบเนี่ยก็คือจะรับผิดชอบหนี้สินของห้างไม่เกินกับจำนวนเงินที่เราลงทุนเอาไว้ นี่คือเขาเรียกว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดความรับผิดชอบ แต่ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนแบบไม่จำกัดก็คือมีหนี้สินเท่าไหร่ก็รับผิดชอบแบบไม่จำกัดจำนวน ซึ่งห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยตามกฎหมายจะต้องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะคะอ่ะต่อมาก็จะเป็นในรูปแบบของบริษัท ซึ่งบริษัทเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภท คล้ายๆห้างหุ้นส่วน ก็จะเป็นบริษัทเอกชนและมหาชนจำกัด จะแตกต่างกันเพียงแค่จำนวนหุ้นเท่านั้น ซึ่งมหาชนก็จะมีจำนวนหุ้นที่เยอะ มีมูลค่าเยอะนะคะ แล้วก็จะมีผู้ถือหุ้นตั้งแต่หนึ่งร้อยคนขึ้นไป ตรงนี้ก็จะเป็นของบริษัทมหาชนจำกัด นี่ในส่วนของรูปแบบธุรกิจที่นักศึกษาต้องรู้และสามารถตอบได้นะคะ คือว่ามีอะไรบ้าง มีกิจการเจ้าของคนเดียว กิจการห้างหุ้นส่วนและบริษัทจำกัด ต่อมามาดูในหัวข้อของประเภทของส่วนของเจ้าของ ส่วนของเจ้าของถ้าเรียกสั้นๆคือทุนนั่นเอง เรามาดูว่ารูปแบบทั้งสามประเภทเนี่ยเขาบันทึกบัญชีในส่วนของเจ้าของใช้ใช้บัญชีอะไรบ้าง ประเภทแรกกิจการเจ้าของคนเดียว บัญชีที่เขาใช้ในการบันทึกก็จะเป็นบัญชีทุนและบัญชีถอนใช้ส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับส่วนของเจ้าของนะคะ ต่อมาเป็นกิจการห้างหุ้นส่วนสำหรับการบันทึกก็จะเป็นบัญชีทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนแต่ละคนทุนใครทุนมัน แล้วก็บัญชีเดินสะพัดหรือกระแสทุน สองบัญชีนี้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ต่อมาจะเป็นบริษัทจำกัด บริษัทจำกัดก็จะมีอยู่สามส่วนด้วยกันก็คือทุนเรือนหุ้น ซึ่งทุนเรือนหุ้นเนี่ยนักศึกษาก็ได้เรียนไปแล้วจะแยกเป็นกี่ทุนลูก สองทุนก็คือเป็นหุ้นสามัญและหุ้นบุริมสิทธิ์นะคะ ต่อมาก็คือส่วนเกินทุนและกำไรสะสม นี่คือสามบัญชีหลักในส่วนของเจ้าของของบริษัทจำกัด คราวนี้เรามาดูในหัวข้อของหัวข้อที่สาม หัวข้อที่สามเนี่ยจะเป็นการบันทึกรายการตามหลักบัญชีคู่ ซึ่งเราก็บันทึกกันมาตลอดเวลาอยู่แล้ว คือเมื่อไหร่ที่เกิดรายการค้า เราจะต้องบันทึกบัญชีทั้งสองด้านเสมอ ก็คือด้านเดบิตและด้านเครดิต และต้องมีจำนวนเงินที่ เป็นยังไงคะจำนวนเงินที่เท่ากันทั้งสองด้านด้วย ซึ่งทางด้านซ้ายก็คือด้านเดบิต ทางด้านขวาก็คือด้านเครดิต อันนี้ครูมาทบทวนให้นะคะลูก คราวนี้ก็มาดูในหัวข้อสุดท้าย วงจรบัญชีซึ่งเป็นหัวข้อที่ละเอียดมาก เป็นวงจรบัญชีตั้งแต่เริ่มต้น การทำบัญชีตั้งแต่ที่ครูพูดมาเลยนะคะ ครู นำเสนอหรือว่าเนี่ยให้หนูดูเป็นไหมเป็นแผนผังแผนภาพให้ดูนะคะว่าวงจรบัญชีเริ่มต้นตั้งแต่อะไร โดยเริ่มต้นจากรายการค้าเลย รายการค้าคืออะไร รายการค้าคือการซื้อการขายการจ่ายเงินการรับการรับเงินการชำระหนี้จ่ายชำระหนี้เนี่ยค่ะเขาเรียกว่ารายการค้า นักศึกษาก็ต้องนำรายการค้าต่างๆเหล่านี้มาวิเคราะห์ วิเคราะห์รายการค้าว่ามีอะไรเพิ่มอะไรลด มีมีส่วนไหนบ้างที่มีผลกับสินทรัพย์หนี้สินทุนรายได้ค่าใช้จ่ายนั่นแหละคือการวิเคราะห์รายการค้า จากนั้นเมื่อหนูวิเคราะห์ได้แล้ว หนูก็นำมาบันทึกใส่สมุดรายวันขั้นต้น ซึ่งสมุดรายวันขั้นต้นครูก็ได้พูดไปแล้วมีอะไรบ้าง ดูตามเลยนะคะลูกไล่ลงมาเลย สมุดรายวันทั่วไป สมุดรายวันขาย รายวันซื้อรับคืนส่งคืน เงินสดรับเงินสดจ่ายนี่แหละค่ะ คือสมุดขั้นต้นที่ใช้กันสำหรับธุรกิจทั่วๆไป หลังจากที่หนูบันทึกใส่สมุดขั้นต้นแล้ว หนูก็ต้องมาจัดทำบัญชีแยกประเภทต่อ วงจรต่อมา แยกประเภทก็แยกออกเป็น แยกประเภททั่วไป แยกประเภทย่อย ซึ่งแยกประเภททั่วไปเนี่ยจะนำทุกรายการทั้งหมด ห้า หมวดเลยที่มีความเกี่ยวข้องกันตั้งแต่สินทรัพย์หนี้สินทุนรายได้และค่าใช้จ่าย ส่วนแยกประเภทย่อยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแยกประเภทย่อยลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ในกรณีที่กิจการมีลูกหนี้หลายคนหรือว่าเจ้าหนี้หลายคนนะคะ หลังจากที่หนูแยกประเภทแล้ว หนูก็ต้องมาจัดทำ ในขั้นตอนต่อไปคือเราต้องพิสูจน์ความถูกต้องของตัวเลขของเราว่าเท่ากันหรือไม่ ก็คือการจัดทำงบทดลองนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็มีการจัดทำกระดาษทำการ กระดาษทำการก็มีทั้ง หก ช่อง แปด ช่อง สิบสอง ช่อง ก็ขึ้นอยู่กับธุรกิจว่าเลือกทำกระดาษทำการแบบไหนนะคะ ทำกระดาษทำการแล้วเราก็มาปรับปรุงหากเกิดข้อผิดพลาด ปรับปรุงเสร็จแล้วก็ปิดบัญชี และสุดท้ายก็จะเป็นการจัดทำงบการเงิน งบหลักๆก็จะมีอยู่สองงบนะคะ คืองบกำไรขาดทุนและงบแสดงฐานะการเงิน สำหรับงบอื่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบธุรกิจนะคะ ลูกว่าถ้างบไหนที่กฎหมายกำหนดให้ใช้งบอะไรเพิ่มเติมเข้ามา เราก็ทำเพิ่มเข้าไป ในส่วนนี้นะคะ แผนภาพนี้ก็คือ วงจรบัญชีทั้งหมดที่ธุรกิจส่วนใหญ่จะต้องทำให้ครบถ้วนตามหลักนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ในคลิปนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่หัวข้อที่ครูได้บอกไปแล้วนะคะ ลูกที่เราเรียนกันวันนี้ ก็ตั้งแต่รูปแบบธุรกิจ มี สาม รูปแบบคือ เจ้าของคนเดียว ห้างหุ้นส่วน บริษัทจำกัด อันที่สองคือประเภทส่วนของเจ้าของกิจการ อันที่สามก็คือการการบันทึกหลักการบัญชีคู่ และอันสุดท้ายคือตัวนี้วงจรบัญชี หลังจากจบคลิปนี้แล้วนะคะ หนูก็ไปทำแบบทดสอบ เดี๋ยวครูจะมอบหมายงานไว้ให้ในคลาสรูมนะคะลูก หนูสงสัยตรงไหน หนูเม้นถามใต้คลิปได้เลยนะคะ